อ่ะพร้อมแล้วนะอ่ะโอเค วันนี้ค่ะได้มีโอกาสมาร่วมงานเนาะเปิดเป็นไงบ้างวันนี้สีเสื้อมันโดนใจเออ
แดงสุดในห้อง
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่พวกเราทั้งหมดนะครับจาก GMMTV นะครับได้มาร่วมงาน Grand Open House ของ Idea Live นั่นเองนะครับ ก็ยินดีมากๆนะครับ ก็ที่ได้เจอทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับเป็นไงบ้างครับทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
เออชอบพิธีกร
รู้สึกว่ารออดดูโชว์ไม่ไหวแล้ว มีโชว์ที่ตั้งตาดูอยู่นะครับผม
ครับ
นี่ก็อยู่แถวนี้เลยครับแต่มันเป็นยังไงครับ คุณ spoil แอบ spoil โชว์ที่วันนี้ได้ไหมครับ
ก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่นเลย
ก่อนอื่นดีกว่า
ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรตินะครับ ในการที่ได้มาโชว์นะครับในฮอลล์ใหม่ที่เพิ่งเปิดด้วยนะครับก็ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็ได้ลอง sound check ไปแล้ว
ใช่
ระบบระบบดีไปหมดเลย
นี่
feeling ดีมาก ๆ ครับ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ
ใช่ครับผม ก็เท่าที่ sound check เมื่อกี้ไปคือแบบอลังการมากใช่ไหมแล้วก็แบบระบบแล้วก็แบบที่นงที่นั่งหรือว่าแบบ layout ต่างๆ การนั่งนี่คือแบบสุดยอดเลยครับผมก็ขอบคุณทาง Idea Live ด้วยครับที่แบบเชิญพวกเราทุกคนมาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยเอาเอาอะ
แล้วอะ
เอ้ยรถเบรกไม่ช็อตไม่ช็อตตอนนี้ไม่ความรู้สึกตอนนี้เลยนะ เหมือนแบบกำลังสัมภาษณ์รอขึ้นคอนเสิร์ตของใช่ไหมไม่ถามไม่อยู่ได้ปกติเวลาจะขึ้นคอนเนี่ย ก่อนจะขึ้นคอนเราก็ต้อง
มีสัมภาษณ์
มีสัมภาษณ์
เนี่ยก็อย่างนี้เลยเนี่ยประมาณนี้เลย
เอาเป๊ะเลยเลย
ประมาณนี้แบบ feel feel ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ซึมซับอันนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาไปขึ้น
ได้เลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งใดๆก็ตามคือเป็นหนึ่งในกำลังใจและเป็นความกดดันไปในตัว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะน้องเสียลูก
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นเขาบอกว่าอันนี้เป็น entertainment venue ที่แห่งใหม่ของ Southeast Asia เลย ก็รู้สึกว่าโอ้ประเทศไทยนี่สร้างสร้างแบบพวกเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตคือเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถรองรับได้ค่อนข้างเยอะเลย หลากหลายรูปแบบ อย่างละครั้งที่แล้วที่เขาจัดคอนเสิร์ตของเกาหลีก็โอ้โหก็ผมเห็นผมเห็นที่เขาลงในใน TikTok ใช่ไหมเขาก็ติ๊กเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ก็ก็รู้สึกว่าโอ้โหรองรับคนได้เยอะ เห็นบอกว่า 7,000 กว่าที่นั่งโอ้โหเยอะมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาเอ่อ Idealife วันนี้ครับผม
เราเราก็แอบหวังว่าจะได้เห็นโชว์ทุกคน
ใช่เห็นบอกว่า sound ดีด้วย เพราะว่าเห็นโอมกับเล้งขึ้นไป
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
happy ครับ happy เลย
เออ
เล้งเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกปะ ที่ได้ขึ้นโชว์เวที
ใช่ครับผมเป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบได้ได้ขึ้นได้ขึ้น stage ใหญ่ขนาดนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบดีใจที่แบบเออได้ทำงานกับ Idea Live เป็นครั้งแรกแล้วก็แบบในงาน Opening นี้ครับผม
วาดภาพไว้ยังไงคะ
ว่าเขายังไงก็คงทำให้เต็ม
ซ้อมมาแล้วใช่ไหม
ซ้อมมาแล้วก็คงทำให้เต็มที่แล้วก็แบบอ่ะแชร์ความสนุกแล้วก็แบบแบ่งปันความสุขให้ทุกคนครับผม
ขาดตัวช่วยว่าตัวช่วยเขาเขา
นี่ตัวช่วยครับ
เออเจเวที
คือผมผมตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้คือผมแบบก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะใช่แต่เราเราก็ต้องแบบประคอง performance ต่อไป
อ่า
แต่ด้วยด้วยองค์ประกอบที่ดีมากๆของ Idealife อะครับผมเชื่อว่าโชว์จะออกมาดี
ครับผม
ทุกๆโชว์เลย
ตอนนี้ก็จะมีโอกาสไหมคะได้เห็นดังบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้
พี่รอได้นะ
มาแจม
เมื่อไหร่พี่รอได้เลย
เลยปะล่ะ
วันนี้เลยมาหาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้เลยปะล่ะ
พอยนี่คือดังขึ้นไปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวจะเรียกขึ้นมา
เดี๋ยวเรียกขึ้นมา
นี่เล็งมาแล้วคือคือคิดไว้เลยเนี่ย เป็นแบบตัวตัวแกล้งตัวแกล้งแต่
อืม
ถ้าพูดถึงว่าอยากมาโชว์ที่นี่ไหมก็อยากอยากมีโอกาสมาโชว์ที่นี่เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้
อ่าแต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่
ไม่แน่คืออะไร
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับผมก็หวังว่าจะมีโชว์ที่ Idea Live นะครับ
ครับผม
พี่เกดนะคะ
ครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับมาดูงานจากพี่ๆ GMMTV ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วผมถือว่าอาจจะไม่ได้น้องเล็กที่สุดนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยได้ขึ้นเวทีใหญ่ต้องก็เลยต้องมาขอคำแนะนำจากพี่ๆแล้วก็มาดูงานของพี่ๆก่อนในวันนี้นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะดูงานอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์
จากแก่ไปแล้วรู้สึกแก่หนักเข้าไปอีก
รุ่นพี่เขาเจนเวที
เขาเป็นเวทีแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บให้ได้หมดทุกอย่างเลยที่รุ่นพี่ทำอยู่บนเวทีในวันนี้ทำให้ดีนะครับ
เพราะน้องอยู่อยู่
น้องอยู่นะครับ
โอ้พี่เกดกดดันมากเลยอ่ะ
เราไม่ได้ขึ้น
โอ้โหเลยเนี่ยตอนเนี้ยเหงื่อออกเลย
พี่
เอาเหรออ๋อ
อ่ะอย่างล่าสุดนี่พี่เกดเราไปญี่ปุ่น
ขออนุญาตถามละกันไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ไปญี่ปุ่นมาดีมากครับ ก็ได้ไปร่วมเล่นซีรีส์ของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ Octo 2นั่นเองนะครับ ก็จะ on air วันที่ 3 ตุลาคมนี้แล้ว บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ เป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนและที่สำคัญในเรื่องผมมีพลังพิเศษด้วย
โอ้
โอ้แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่ายังไงยังไง
ตอนนี้ทำงานที่นั่นเป็นยังไงต่างจากบ้านเรายังไงบ้างคะพี่เกด
จริง ๆ แล้วก็ผมว่าการทำงานก็มีความคล้ายคลึงกับบ้านเราครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบเป็น pattern หลายๆอย่างแต่ว่าดีมากทีมงานให้การต้อนรับดีมาก แล้วก็นักแสดงทุกท่านเลยที่ไปร่วมงานที่นู่นคือแบบน่ารักแล้วก็ใจดีมากทำการบ้านมาดีมากจนแบบ ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเพราะว่าต้องอ่านบทกลัวพูดผิดนะครับเขาเขาเขาไม่เคยพูดผิดเลยจริงๆเขาเก่งมากเขาเก่งมากจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่ได้เดินทางไปร่วมงานกับพวกทีมงานทั้งหมดพี่ๆทั้งหมดที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดังค่ะวันเกิดใช่ไหมล่าสุด
อ๋อใช่ใช่ครับผม แต่ยังไม่ถึงวันเกิดนะ อันนี้เป็น feel แบบ pre จัดกับแฟนคลับก่อนครับผม ชื่อ Daydream with ดังอ่าใช่ ซึ่งวันเกิดดังอ่ะคือพรุ่งนี้เลย ใช่ครับผม
สำหรับเกิด
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ไปอยู่ที่ฮอลล์ถึงเที่ยงคืนเพื่อจะ Happy Birthday
อ๋อแล้วอยู่ด้วยปะล่ะ
อยู่ได้
เฮ้ยนี่กับฟิตเนสต่อเลย
หรือว่าโอมเล้งจะรอ Happy Birthday ให้ดังบนเวที
โอ้ถ้าดังถ้าดังรอ
เอาอยู่ถึงเมื่อไหร่เนี่ย
อ่ะเห็นมีของขวัญพิเศษเยอะจากแฟนๆเอยจากเพื่อนๆเอยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมก็ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนมากๆเลยนะครับผม
เอออยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
อยากได้
มีของอะไรเป็นพิเศษไหม
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะนี่จริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากได้อะไรแต่อยากได้ความรักจากทุกคนมากกว่า
ก็อ้อนกันตรงนี้เลย
ออนออนเนี่ยตรงนี้เลย
เอาเอาหมาโกลเด้นสองตัวมา
ไม่เอาแล้วเหรอ
เราจะเราจะทิ้งลูก
เราเราจะทิ้งแล้วเหรออ๋อนี่รักมากลูกลูกเรารักมากใช่
เลยค่ะซีรีส์เนาะก็
ครับผม
หวานฉ่ำอยู่นะคะ
กำลังเข้มข้นแล้วครับ
ใช่แล้วครับผม
มีหลายรสชาติเลยครับตอนนี้
เอ้ย
หายป่วยได้ยังคะ
หายป่วยหรือยังครับ ก็ดีขึ้นครับผมว่าโดนเช็ดตัวไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย
เป็นไงบ้างกระแส
กระแสก็โอเคครับผมแล้วก็แบบเรื่อยๆ แล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบอ่ะสนใจแล้วก็ติดตามเรื่องของพวกเราที่แบบว่าพวกเราตั้งใจทำกันจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็
หลังจากนี้จะได้เห็นความน่ารักของพวกเราอีกเรื่อย
โอ้ยมีอีกเยอะมากๆใช่ไหมครับ
มีเยอะเลยครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าหลังจาก EP นี้ทุกอย่างจะเริ่มเข้มข้นขึ้นทั้งแบบทั้งซีนแบบว่าความสัมพันธ์ของตัวแบบละครสองตัว แล้วก็แบบเนื้อเรื่องที่มันแบบค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นขึ้นจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ
นี่ก็คือเตรียมเตรียมบินเหมือนกันบินเก่งเหมือนกันนะคะ
อะไรนะ อ๋อนึกว่านึกว่านึกว่าตุ๊บแล้วก็จบเลย
อ๋อ
เออ
ๆเราไม่ลืมหรอกค่ะ
อ๋อถึงคิวผมแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับผม
เพราะว่าคุณประกาศทัวร์มาอเมริกาลาตินใช่ไหมคะ
ครับ
เยอะเลย
ค่ะ
ครับ
ยังไงครับยังไง
อ๋อ ถ้าถ้าเป็น fan meet อันนั้นก็จะบินเดือน 11 ครับผม ก็จะไป LA ไปเม็กซิโก แล้วก็จบด้วยบราซิลครับผม
ว้าว
ใช่ แต่ถ้าที่กำลังจะเร็วๆนี้ก็คือมีไทเปกับฟิลิปปินส์ครับผมใช่ยังไงก็
พร้อมไปเสิร์ฟความสุขกัน
ใช่ครับเพราะว่าเตรียมโชว์ เตรียมโชว์แบบพิเศษพิเศษไปให้แฟนๆทุกคนด้วย
แต่ว่าผมรอเจอพวกคุณทุกคนที่ Fan Day นะฮะ
เออเอาเลยเอาเลย
ผมกวาดเลยนะ
เออ
ก่อนเลย
ในชวนขึ้นเวทีเหรอ
อะไรนะครับ
แล้วเจอพวกฉันขึ้นเวทีเหรอ
ก็ได้ไหมล่ะ
แม่จะขึ้นไหม แม่จะขึ้นไหม
อ่ะให้ฝากเลยดีกว่า
เอาข้ามเลยเหรอ
เออ
เอาข้ามเลยเหรอแบบนี้
เอาแล้วอ่ะ
ครับก็หลังจากเรากลับมาจากทัวร์ที่ลาตินอเมริกานะครับ อีกสักประมาณเอ่อประมาณ 12 วันครับ ก็ GMMTV Fan Day in Bangkok 2024 นะครับผมครับก็ไม่ได้มีแค่คู่ผมนะครับ ก็มีบุนอบุญเปรม มิวเลิฟ แล้วก็วินนี่สตางค์ด้วยนะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ตรงกลางก่อนนะตรงกลางนี่นะตรงนี้นะคะหนึ่งสอง ขอกล้องนี้ค่ะ
มีอ่ะมีอะไรถามเยอะแยะ
ขอกล้องด้านซ้ายนะคะ
ต้องมีนะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณถึงนี้จ้าขอบคุณถึงนี้นะครับขอบคุณถึงนี้นะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
โอ้ย
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าออกไปเลยค่ะ